Oh no!
สวัสดีครับ AoR DIMy ครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาแก้ปัญหาหม้อหุงข้าว หุงข้าวบูดเร็วนะครับ ตอนที่เพื่อนๆซื้อหม้อหุงข้าวมาใหม่ๆนะครับ ก็ข้าวจะไม่ได้บูดเร็วนะครับ จะอยู่ได้หลายวันเลย แต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งจะมีอาการข้าวบูดเร็วนะครับ แล้วหม้อบูดบ่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันครับ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง AoR DIMy ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปเริ่มกันเลยครับ ปัญหาหลักๆเลยนะครับ ที่ทำให้หม้อหุงข้าวหุงข้าวแล้วบูดเร็วนะครับ ก็คือเพื่อนๆล้างหม้อไม่สะอาดนะครับ เพื่อนๆอาจจะเถียงนะครับ เอ้ย ฉันล้างต้อง สามสี่ ครั้งล้างอย่างดีทำไมล้างไม่สะอาด แต่มันจะมีจุดที่เพื่อนๆไม่ได้สังเกตนะครับ ก็คือจุดระบายไอน้ำด้านบนนะครับ แล้วก็ฝา แล้วก็ตัวยางครอบฝานะครับ ตัวนี้จะไม่สะอาดนะครับสำหรับหม้อข้าวรุ่นนี้นะครับ เพื่อนๆต้องถอดออกมา แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอดกันครับ วิธีการถอดนะครับ ก็ใช้ไขควงแฉกธรรมดานี่แหละครับ ครับ หมุนน็อตสองตัวนี่นะครับ ที่ผมกำลังหมุนอยู่ สองตัวนี้หลุดออกมา เสร็จแล้วให้เพื่อนๆค่อยๆเลาะนะครับ ด้านข้างๆ จะมีร่องอยู่ ใช้เป็นบัตรพลาสติกก็ได้นะครับ ค่อยๆสอดแล้วก็เลาะได้แต่นี้ผมใช้เล็บตัวเองนะครับ เพราะเล็บผมยาวอยู่ ก็จะหลุดมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ พอฝาหลุดออกมาแล้วก็คราวนี้ก็ง่ายแล้วครับ นี่ตรงนี้นะครับ นี่ตัวยางรองตรงฝานะครับ ยางรองตรงตัวจุกไอน้ำนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็สกปรกอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดด้านบนนะครับนี่ครับ ยางด้านบนนี้ ยางด้านบนนี้เวลาทำความสะอาด ถ้าอยู่ตรงติดอยู่ตรงนี้ก็ทำความสะอาดได้ไม่ดีนะครับ ต้องถอดออกมา นี่ครับ แค่หมุนน็อตนี่นะครับ นี่ตอนนี้ผมชี้นะครับ ระวังสายไฟนิดนึงนะครับ หมุนน็อตออกให้หมดเลย เพื่อนๆที่ใช้หม้อหุงข้าวรุ่นนี้นะครับ ดูตามคลิปทำได้เลยนะครับ ง่ายๆเลย ครับ หลังจากถอดน็อตหมดแล้วนะครับ ก็จะหลุดออกมาแบบนี้เลย นี่ ง่ายๆเลยครับ เสร็จแล้วก็ดึงยางที่อยู่ชั้นในออกนะครับ นี่ครับ ดึงออกมาง่ายๆแบบนี้เลย ถอดง่ายเลยครับ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอดตัวจุกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้สามารถถอดได้นะครับ จุกไอน้ำนี่ครับ หมุนไปทางด้านทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็จะหลุดออกมาแบบนี้ แล้วดูดูข้างในครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สกปรกไหมครับ เดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดกันครับ
A few moments later.
หลังจากทำความสะอาดแล้วนะครับ เป็นไงครับ โอ้โห ใสปิ๊งเลยคราวนี้ นี่ดูแต่ละอย่าง ที่เราถอดออกมา เมื่อกี้นี้สกปรกมากเลยนะครับ นี่แหละครับ ตัวนี้แหละเป็นตัวปัญหาเลย ไม่กี่อย่างเนี่ยครับ ก็แก้ได้ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องไป อ่า บางคนใช้น้ำส้มสายชูใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ช่วยได้เป็นปลายเหตุนะครับ แต่ต้นเหตุคือตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่เราล้างไม่สะอาดเนี่ยแหละ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับ ประกอบก็เดี๋ยวเราจะใส่ตัวยางรองก่อนนะครับ ยางรองตัวฝาบนนี่นะครับ ตัวยางจะงองุ้มลงไป เราจะเอาตัวยางที่งุ้มลงไปเนี่ยใส่ไว้ตรงขอบของ ตรงรูพอดีนะครับ นี่นะครับ ใส่แล้วก็จะแนบสนิทอย่างนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ใช้ฝาบนปิดลงมานะครับ ฝาอลูมิเนียมปิดลงมา อ่า แล้วล็อกไว้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่น็อตกันครับ ใส่น็อตได้ครบทุกตัวนะครับ ตัวนี้ผมขอสปีดภาพเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา นะครับ บางคน ไม่รู้นะครับ อ่า เป็นจุดเล็กๆนะครับ ที่จะทำให้หม้อหุงข้าวบูด โอเค หลังจากที่ใส่ ตัวฝาบนเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้เราจะมาใส่ตัว ยางรอง ตัวปล่อยไอน้ำนะครับ นี่นะครับ นี่ดันเข้าไปแบบนี้นะครับ ทำตามคลิปเลยนะครับ นี่ก็จะพอดี เสร็จแล้วเราก็มาใส่ที่ ตัวฝาหม้อนะครับ ประกบกัน ใช้ด้านบนประกบเข้าไปก่อนแล้วก็กดนะครับนะครับ บีบค่อยๆบีบสองข้างเนี่ยครับ ใส่ง่ายมากเลย ครับ เสร็จแล้วก็ใส่น็อตทั้งสองตัว เพื่อนๆที่มีปัญหานะครับ แกะตรงไหนไม่ได้ หรือว่าติดตรงไหน สอบถามมาทางคอมเมนต์ได้นะครับ ผมยินดีตอบนะครับ ครับ หลังจากขันน็อตเรียบร้อยแล้ว นี่ เดี๋ยวเรามาเอาจุกนะครับ ตัว ด้านบนนะครับ ตัวจุกของตัวระบายไอน้ำนะครับ เนี่ยจะมีล็อกอยู่ เอาล็อกใส่ให้ตรงนะครับ จะมีเดือยอยู่ล็อก ตรงล็อกปุ๊บ แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาครับปุ๊บ อ่า ก็จะแน่นพอดี โอเคครับ แล้วก็ไปใส่ที่จุกด้านบนหม้อหุงข้าว เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นไงบ้างครับ ถ้าคลิปนี้นะครับ เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง AoR DIMy ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีสาระดีๆมาให้รับชมกันต่อนะครับ รอติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ